กำภูครับไปไหนครับจะไปไหนครับ ไปไหนไปดูยักษ์เหรอ ไปดูซิจะไปถ่ายไปเซลฟี่กับยักษ์เหรอ ไหนดูซิ ไปเข้าไปใกล้ๆเลยไปเดี๋ยวแม่เซลฟี่ให้เร็วไป กลัวเหรอหนูกลัวยักษ์เหรอ ไหนดิเข้ามาดูใกล้ๆนี่กลัวเหรอ กำภูกลัวยักษ์เหรอ เนี่ยดูสิ ยักษ์
ยัง
จับนมน่ากลัวเหรอยักษ์กลัวไหมกลัวยักษ์ไหม เนี่ยยักษ์ หนูกลัวยักษ์เหรอลูกอ่ะ ไปเข้ามาถ่ายรูปใกล้ๆเร็ว ไม่ต้องกลัวกำภูไม่ต้องกลัวมา
นมยักษ์
นมยักษ์มา เร็วสิ มาถ่ายรูปกับยักษ์หน่อยเร็วหนูกลัวเหรอ
ไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัวก็มาถ่ายสิเนี่ยจะกลัวทำไมเนี่ยยักษ์ เขาเรียกผีเสื้อสมุทร
แม่ ยักษ์อีกอันก็มีเลย
เนี่ย
แม่ยักษ์กับอีกอันก็มี
ไหนครับ
ที่ดอกไม้ไง
แต่อ๋อนู้นเหรอ อันนั้นเขาอยู่ในน้ำอ่ะ หนูถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมไปถ่ายรูปกับยักษ์ได้ไหมอ่ะ กลัวเหรอแล้วกำภูกลัวยักษ์เหรอ
มันไม่กลัวยักษ์นี่
กลัวไหม
มันไม่กลัวยักษ์นี่
อ่ะ
นี่
กำภูมาถ่ายรูปกับยักษ์ก่อนเร็วๆเดี๋ยวแม่เซลฟี่ให้
หนูอยากเอายักษ์สีนี่
ไปตรงไหนจะไปตรงไหนก็ไปเร็วป่ะ ไปเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายให้ เร็วไม่ต้องกลัว
ทำไมยักษ์มันใหญ่อะ
มาอยู่ใกล้ๆยักษ์เลยมาไม่จะถ่ายมาเซลฟี่ให้เร็ว ไปยืนใกล้ๆยักษ์เลยเร็วเนี่ยไปขึ้นไปยืนบนนู่นเลยป่ะ เนี่ยขึ้นมายืนตรงนี้เลยเนี่ย เร็ว มาขึ้นมาเลยไม่ต้องกลัวเร็ว มา เร็วสิลุกขึ้นมาเลย ไม่ต้องกลัวกำภูกลัวเหรอ
เฮ้ยทำไมตาแบบนี้อ่ะ ยังมีตาแบบนี้เลย
ก็มีแบบนี้แหละกำภูไม่กล้าขึ้นไปเหรอ
หนูน่ากลัว
มันน่ากลัว ไม่กลัวหรอกขึ้นมาเลยไม่ต้องกลัว
ผีอันไหนมันอยู่ในน้ำ
อันนู้นอยู่ในน้ำ
ผี อันนี้อยู่ในน้ำ
ไปดูอันนู้นไปถ่ายอันนู้นก็ได้ปะ
ไม่ใช่หนู
กลัวไหมยักษ์อันนู้นกลัวไหม
ยักษ์บอกว่าไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวไป ไปวิ่งไปเลย วิ่งไปวิ่งไปไปเถอะ เดี๋ยวแม่ไปเซลฟี่ให้ ไม่กลัวจริงนะ
ทำไมยักษ์อันนี้ไม่กลัว
อันนี้กลัวเหรอแล้วอันนี้กลัวลองไปอันนู้นสิกลัวไหม
ไม่กลัวหรอก
ไปดู ไปเซลฟี่ใกล้ๆเลยไปวิ่งไปเลย ระวังล้มล่ะ ไปเดินไปเร็วๆเลย ไหน
แม่หนู
ไหนยักษ์
ยักษ์อันนี้
ไหนอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่า
อะไร
อะไรท่านฤาษี ท่านฤาษีหนวดยาว
แล้วอันนี้
อันไหนอีกไหนดูซิ
แล้วอันนี้ไม่ใส่เสื้อผ้า
ก็นี่แหละท่านฤาษี ท่านฤาษีหนวดยาวกับ
ทำไมคนนี้ไม่ใส่เสื้อผ้า
อะไรเนี่ยสินสมุทรใช่ไหม นี่ใช่สินสมุทรไหมเนี่ย ใช่ไหมอ่ะหนูจะไปถ่ายไปเซลฟี่นู่นรูปยักษ์นู่นไปเร็ว
ลูกยักษ์ผี
อันนู้น
น้ำ
ท่านสุนทรภู่กวีเอกนู่นเห็นไหมสุนทรภู่ นี่หนูจะไปเซลฟี่กับ
แล้วทำไมยักษ์ผู้หญิงมันอยู่ในน้ำอ่ะ
ผีเสื้อสมุทรใช่ไหมเนี่ย อ๋ออันนี้ไงเนี่ยยักษ์ที่หนูจะถ่ายด้วยนี่ไง ก็พูดจะถ่ายได้ไงเขาอยู่ในน้ำเนี่ย กลัวไหมอันนี้กลัวไหม
ไม่กลัว